เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเลือกตัวละครนะครับผมของเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมจะเลือกตัวละครไว้สำหรับไปต่อสู้ในโหมดออนไลน์นั่นเองในรอบนี้นะผมจะเอาตัวที่เรียกได้ว่า combo โหดจัดมาเลยนะผมนั่นก็คือซาบิโตะกับกิยูนั่นเองนะครับจริงๆกิยูมันไม่ค่อย combo โหดอะไรหรอกแต่ว่าซาบิโตะเนี่ยดิโคตรโหดนะครับส่วนด่านที่เราเป็นหน่วยพิฆาตอสูรตอนกลางคืนนะผมเอาละครับทีนี้เราก็จะไปค้นหาผู้โชคดีกันเลยนะ อืมเจอห้องแล้วครับผมโอ้โหชนะตั้งสี่สิบสี่ครั้งชิบหายแล้วเจอคนโหดนะดิ โอ้โหเอาแล้ว <laughs> ตื่นเต้นเลยทีนี้เจอคุณเล่นโงคุว่ะ โอ้โหแล้วก็ทันจิโร่นะครับทันจิโร่นี่น่าจะเป็นปานตะวันแน่เลยอันนี้ ไม่น่าใช่ปานวาลีโอ้มาแล้ว เอาวะครับเรามาดูเชิงก่อนว่าเขาจะโจมตีเรายังไงส่งกิยูไปลองเชิงหน่อย ไอ้เขาก็นิ่งดูเชิงผมอะครับอุ้ยโดนจับ โอ้โหจับทุ่มเลยนี่เพิ่งจะหกโมงเองโอ้โห รีบซะด้วยโอ้โห
俺の方は
ขึ้นหรอโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยทำไมตีแรงขนาดนั้นคุณเลน เจอผมจับบ้างไหมล่ะเอาคืนไป ตาเราเอาคืนบ้างแล้วนะ ยังไงครับคุณเลนอุ้ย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  อุ้ยเกือบตายอุ้ยใจเย็นใจเย็นคุณเลนอือ โอ้มาถึงเขาก็โชว์โหดเลยดิ เขาโหดสมคำล่ำลือจริงคนคนนี้สมแล้วที่ชนะมาสี่สิบกว่าเกม เก่งมากนี่ไงเล่า เอาคืนตานี้เราต้องโชว์ combo ให้เขาดูหน่อยโชว์ combo ให้เขาดูหน่อยเออเราอะตีไม่แรงแต่เราเน้นความเร็วเออผิวไหวดังสายน้ำเออ ท่าไม้ตายไปเลยเราใส่ยับครับผมไม่มีอะไรต้องอัดอั้นแล้วกับคนคนนี้กระบวนท่าที่สาม นี่เล่าซับซับซับ เย่า สายน้ำเริงระบำ อืม เป็นยังไงอุ้ยโอ้โห ลืมกดป้องกันชิปเป่งละอือ โอ้ โอ้ยโคตรแรงอือหือ ไม่เป็นไรเขาได้ความแรงครับผมเราได้ความผิวโอ้ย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  โอ้แต่เหมือนว่าเขาจะผิวกว่าเนี่ย ชิบหายแล้วเลือดใกล้เคียงกันละอย่าเอาคืนไปแล้วกันผมกันได้นะครับโอ้โหถือว่าเอาตัวรอดไปได้หนึ่งเกม นี่ล่ะกระบวนท่าที่สามปานวารี ย่า สายน้ำเริงระบำ โอ้โห สูสีสูสี เรียกว่าสูสี โอ้ตอนแรกผมนึกว่าผมจะสู้ไม่ได้แล้วนะเนี่ยเอาวะเอาวะ ยังไงครับคุณเลนโอ้ยคุณเลนก็โอ้โหโจมตีต่อเนื่องเกาะแดงเลยนี่เจอจับกระโดดทับเสียบเข้าไปหนึ่งทียังไงยังไงยังไงครับขอใส่ก่อนเลยแล้วกันผมอะตีไม่แรงแต่ว่าผมได้ความรัวนี่ไงแล้วผิวไหวดุจสายน้ำปานวาลีนี่อะตีไม่ให้ลงตีไม่ให้ลงตีไม่ให้ลง นี่ไงแล้ว เจอกระบวนท่าเข้าไปนี่แหละครับฟันโอ้โหสู้ไม่ได้ ต้านไม่ชนะครับผม เอาวะ มาเด็กเข้ามาเด็กครับเข้ามาเด็กครับอือหือ หลบก่อนอุ้ยโอ้โหโดนโจมตีรัว แย่ละอีกนิดเดียว โอ้โห damage เขาแรงจริงคนคนนี้เอานี่ไป ตีให้ตายไปเลยแล้วกันเราไม่มีอะไรต้องงัดแบบว่าเอาเท่แล้วครับ คือเน้นชนะไว้ก่อนอะเกมนี้ <laughs> เพราะเขาเก่งไงเราประมาทไม่ได้ศัตรูคือแบบ ชนะมาแล้วสี่สิบกว่าเกมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอาดาเสยขึ้นมา ใส่ครับผม combo ทั้งหมดที่มีที่เรียนรู้มาจากมาจากการเล่นทั้งหมดใส่ไปใส่ไปให้หมด โจมตีอุ้ยโดนสวนชิบหายแล้ว เออรับไปหนึ่ง combo โหดูดิฮะ combo หนึ่งหนึ่ง combo เขาหนึ่ง combo เรานี่คือแบบต่างกันสิ้นเชิง นี่แล้วบอกแล้วเราเน้นช่องว่างครับผม เราตีไม่แรงเท่าแต่ว่า เราเน้นผิวไหวนี่แล้ว ปานวารีกระบวนท่าที่สามนี่ล่ะ เอาแล้วเลือดเสมอกันแล้วนะตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่เชิงแล้วครับว่าใครเชิงดีกว่า ตอนนี้ผมได้เปรียบเอาอีกเอาให้หมด นี่แล้วปานวารี โคตรเหนื่อย โอ้ ตื่นเต้น ชนะได้ยังไงวะเนี่ย ซาบิโตะโอ้โหจริงว่ะ โอ้ต้องบอกเลยว่าผมชอบความผิวไหวของซาบิโตะจริงๆนะครับ โอ้โหรอดมาได้ครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคนต่อไปจะเป็นใครนะเราลองกดหา หาคู่ต่อสู้ใหม่ดูอือหือคราวนี้ใครครับเนี่ยโอ้ มาจากฝั่ง เจ พี เอ็น ด้วยญี่ปุ่นครับผมโอ้โหตื่นเต้นเลยทีนี้ แต่ชื่อเขานี่คืออะไรพิทบูเหรอพิทบูสี่สี่เอาแล้วมาจากฝั่งเซิร์ฟญี่ปุ่นด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยที่อยู่ญี่ปุ่นหรือว่าเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ย โอ้โหแต่ดูจากสภาพความแหลกแล้วผมว่าอาจจะเป็นญี่ปุ่นจริงๆก็ได้ <laughs> เอาแล้วครับ เราออนไลน์ไปเจอคนต่างชาติแล้วครับผมโอ้เรียกเรียกได้ว่ามีหน่วงๆนิดนึงนะฮะ เอาอะใส่เข้าไปโอ้โห โอ้แล้วเขาเล่นปีศาจด้วยนะเขาเล่นอสูรอาคาสะครับผม เออเออโอ้โห เดี๋ยวได้ว่าไออาคาสะนี่เป็นอสูรที่ค่อนข้าง มีเล่ห์เหลี่ยมเยอะเหมือนกันแล้วก็มีการโจมตีจากด้านบนได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นระยะไกลเราก็ลำบากเอาเรื่องแต่ว่าผมไม่ยอมแพ้นะครับผมลองดู โอ้โหจะไหวไหมเนี่ยโอ้โห ดูดิ อัดรัวๆเลยนะขอเรามั่งขอเรามั่งเราเน้นผิวเราไม่เน้นเราไม่เน้นแรงเราเน้นผิวคอมโบเรื่อยๆปานวารีนี่ไงเรา บอกเลยว่าอย่าเปิดช่องว่างให้ผมนะครับ ไม่งั้นผมจับยัดหมดอ่ะ อุ้ยโอ้โห ระเบิดพลังว่ะหิวเลือดเหรอหิวเลือดเหรอครับหิวเลือดยังไง อืมอืมหิวเลือดผมก็แค่ต้องสับต่อไปเรื่อยๆ ไงลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาถ้าไม่ตายทีเหอะ นี่ยังไงแล้วสับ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  กระบวนท่าปานวารี กระบวนท่าที่สาม นี่ไงล่ะ สายน้ำเริงระบำเอื้อโอ้โหปิดฉากอย่างเท่ เอาอะครับเราเริ่มมีลุ้นในการต่อสู้อาคาสะ แต่เอาจริงผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคือเพิ่งเพิ่งเคยมาเล่นเป็นฝั่งนักล่าอสูรแล้วเจอคนเล่นที่เป็น เล่นเป็นอสูร <laughs> นี่เขาวิ่งอะไรเนี่ยเราก็วิ่งตามเขาด้วยนะเออเออเออ เรียกว่า กวนกันไปกวนกันมาผมมีการเล่นๆกันนิดหน่อยนะจะได้ไม่ตึงเครียดนี่ล่ะซับสับลงไป combo คอมจอย combo คอมจอยบอกเลยกว่าจะได้ยืนอ่ะมันยากบอกเลยครับถ้าเจอซาบิโตะเนี่ย combo เข้าไปสิ ยังไงยังไง อุ๊ยมานาหมดนี่ว่ะลืมดูชิบหายแล้วเราต้องสวนโอ้โหสวนไม่ได้ครับผมหลบมาก่อนหลบมาก่อนถ้าไม่ตายอัดไปเลยละกัน ปานวารี กระบวนท่าที่สาม นี่ไงเรา สายน้ำเริงระบำตูม ตายเลยเหรอวะ โอ้โหผมแค่คิดว่าโดดหลบออกมาแล้วมันเห็นช่องใช้ท่าไม่ตายพอดี แต่ไม่นึกว่าจะถึงกับตายนะ เอาว่ะเราชนะสองรอบติดเลยว่ะ เอาละครับรอบนี้เขาน่าจะเอาจริงแล้วนะผมก็เอาจริงเหมือนกันนะครับผม นี่ไงล่ะสับเข้าไป ปานวารีรัวๆรัวๆรัวๆเข้าไปไม่ต้องนั่งไม่ต้องนอนไม่ต้องยืนต้องทำอะไรทั้งนั้น เรียกได้ว่าขอชัยชนะผมเถอะ นะครับเขายืนจ้องยืนมองยืนดูเชงครับ เขาหาช่องโหว่ผมไม่ไม่เจอเด้คือไม่กล้าเข้าเนี่ยฝั่งนู้นเขาแบบเขากลัวผม <laughs> รู้สึกเหมือนเขากลัวเหมือนแบบเออเก้งกังเขาหาช่องว่างผมไม่เจอไงตอนนี้ นี่ไงแล้ว ยังไงยังไง ยังไงเอ้ยโอ๊ยชิบหายแล้วอันนี้เนี่ยนะว่า เจอนี่เข้าไปหน่อย โอ้โหดีนะเนี่ยที่เรา save กิวเอาไว้นะครับ ก็เลยทำให้เรา โดดหลบออกไปได้นี่ไงล่ะสายน้ำเริงระบำตูม ไม่ตายอีกนิดนึง โอเคครับผม รู้สึกว่าเข้าทางเรามากเลยตอนนี้เออ เสียบเข้าไป จิ้มอือหือ อุ้ยชนะสามตาติดว่ะ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ เรียกได้ว่าตื่นเต้นจริงครับที่ได้เล่นกับคนที่มาจากฝั่งเซิร์ฟญี่ปุ่นนะผมโอ้โหได้ S เลยเว้ย <laughs> น่าจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ตายสักตานะครับโอ้โหก็เลย ได้ S นะฮะวันนี้ครั้งแรกเลยเนี่ยที่เล่นแล้วได้ S เนี่ย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวละครไหนนะผมก็ให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰のために強くなれるならありがとう悲しみよ。世界に打ちのめされた負ける意味を知った紅蓮の花よ咲き誇れ運命を照らして。